สวัสดีค่ะ วันนี้ใจจริงจะมาเปิด labubu มากะลองค่ะ ที่เปิดก็อยู่ตรงนี้และมีตัวที่ ตรงนี้เต็มเลยส่วนตรงนี้คือตัว secret ค่ะ มาแกะกันเลย การ์ดอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะคือ labubu ที่อยู่ข้างในถุงใหญ่มากเลยค่ะ ตรงนี้คือด้านแกะง่าย สีชมพูค่ะ
ชอบไหม
ชอบมากเลย ตัวมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วตรงนี้คือที่ห้อยค่ะ
เขาชื่ออะไร
เขาชื่อ ลิ้นจี่เบอร์รี่ค่ะ นุ่มมากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ดีน่ารักมากเลยพุงโตมากเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะมีคำว่า Pop Mart อยู่ตรงนี้ค่ะ วันหลังใจจริงจะเปิดกล่องสุ่มอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย